น้อง น้อง น้องเจอปิดวิทย์ข้างโรงน้ำไม่ที่ดิ เรียมเปิดน้ำติ้งอยู่ ครับ ฮัลโหล ไปเลยไปเลย
บายบายอิเตือนบายบายกลองนี้ได้ไอ้ยา หาเป็นประโยชน์อิเตือน
บายบายน้องบายบายเลย ยกกดเลยก็ได้เอาหวาไป
ก็ไล่เลยน้องก็ไล่
แต่ว่าของเก้านู้นไม่ใหญ่ธรรมดา
เฮ้ยเราเข้าป่า
โอ้เข้าป่าชนชน อันนั้นไอ้ยายงของคน
ว่าเพื่อ
ไอ้เป็น รองนายกบางดีของบางดีเชื่อเรื่อง ผู้ใหญ่ประยงไม่ว่า
มันเป็นเหมือนจ้ามนั้นก็อย่างนี้จ้าม
เอ็กตามั่งดับ
นี่ตอนนี้เดินยังเรืออยู่ประมาณขึ้นหลังไหม
เดี๋ยวยัง
เดินลงไปได้หน่อย
วะ
นี่ตัวยังประมาณที่ทำเป็นยิ้มเป็นเจ้าเป็นเล่นไปกัน เลยคือมันมีต้องตั้งชื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วลงน้ำไหมเลยเอาไอ้เสื้อ ไปไหวหลงเรือถ้าหลงเรือไปลงตีตาผู้ใหญ่ต่อเดียว เรือมีอีก3 ลำ แต่ว่าไม่ ช่วงที่ว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาก็คือช่วงตั้งแต่ ปลายเดือนมกราปลายเดือนธันวาจนมาถึง ปลายเดือนพฤษภานะครับช่วงนี้คือช่วงที่น่าท่องเที่ยวเพราะว่าจะเห็นสีน้ำที่เป็นสีมรกต เมื่อก่อนคนโบราณ เขาว่ามันเชื่อมโยงกับ ทะเลสองห้องนะครับเพราะว่า เขาว่าน้ำจากทะเลสองห้องมาผุดเป็นน้ำใต้ดินที่พื้นที่ตรงนี้ เนื้อที่ประมาณ 40 ถึง 50 ไร่ครับตัวทะเล จะเป็นสองบึงใหญ่ คือ เป็นทะเลชาม 1ทะเลชาม 2อยู่นะครับ แล้วก็ ระยะทางที่น้ำจากทะเลสองห้องมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ มันติดต่อระหว่างหมู่ที่ 3 ตำบลบางดีกับหมู่ที่ 7 ตำบลบางดี ระยะทาง ประมาณ 1,800 เมตรนะใช้เวลา พายเรือไปกลับก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะได้ชมความงามของ สองฝั่งคลอง ความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีน้ำใสเห็นตัวปลาแล้วก็ มีนก หลายชนิดที่ยังอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มี พันไม้พื้นถิ่นพันไม้อะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่คู่กับสถานที่ตรงนี้